กราบสวัสดีและก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง stampede นะครับ วันนี้พบผมลุงครับ กับการรีวิวชุด kit นะครับของเจ้าตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยยกระดับความเท่นะครับของเจ้าตัว Xiaomi 14 Ultra ที่เป็นกองเลยครับ ครับสำหรับใครที่สั่งจองเจ้าตัว Xiaomi 14 Ultra ไป 1,000 คนแรกของประเทศไทยนะครับ คุณก็การันตีได้เลยครับว่าคุณจะได้เจ้าตัว Photography Kit ตัวนี้ครับไปใช้งานได้อย่าง Free ๆเลยนะครับผม แต่สำหรับใครที่สั่งจองไม่ทันนะครับ ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาจากทาง Xiaomi Thailand นะครับว่าเขาจะเข้ามาวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับผม ก็เรื่องราคาเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีเนาะ ครับ ตั้งแต่ได้ลองเจ้าตัว Photography Kit ตัวนี้กับตัว Xiaomi 14 Ultra มาครับผมไม่มองว่ามันคือโทรศัพท์แล้วนะครับผม ทุกวันนี้มันคือกล้องนะครับที่มีความสามารถในการโทรออกได้นิดหน่อยเล่นเกมได้บ้างนะครับเอามาตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้ได้ เพราะ feeling การใช้งานนะครับมันค่อนข้างแบบใกล้เคียงกับพวกกล้อง DSLR มากๆเลยนะฮะด้วยความที่เขามี grip มาให้แบบนี้ครับคือ feeling มันกล้องแล้วแหละ มันไม่ใช่มือถือละ <laughs> ในการใช้งานนะครับ ผมว่าเจ้าตัวนี้มันก็ช่วยให้แบบการถ่ายภาพในชีวิตประจำวันของเรามันง่ายขึ้นเยอะนะครับ อย่างเวลาที่ผมต้องการแบบหยิบมือถือขึ้นมามาถ่ายรูปแบบไวๆนะครับ ผมหยิบออกมาจากกระเป๋ากางเกงนะ กดปุ่มชัตเตอร์ค้างนะครับ เขาสามารถเข้ากล้องให้ผมได้ทันทีเลยนะ คือ เจ้าตัวนี้ครับ มันไม่ได้เป็นแค่ grip จับแล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์นะครับ ด้วยความสามารถของมัน มันสามารถแบบเป็น power bank ให้เราได้นะครับ ซึ่งความจุของมิลลิแอมของมันก็อยู่ที่ 1,500 มิลลิแอมอเลยนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับฟังก์ชันนะครับ มีพวกคันโยกในการแบบซูมแบบระยะต่างๆ ซูมแบบต่อเนื่องได้นะครับ มีลูกกลิ้งในการแบบปรับค่า EV ปรับค่าแสง หรือปุ่มทั้งหมดเหล่านี้ครับที่ผมกล่าวไปคุณก็สามารถไป custom แบบตามความสะดวกของคุณเองได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแบบคลิปที่ถือโอกาสมาแบบสอนการใช้งานเจ้าตัว grip ตัวนี้ให้คุ้มที่สุดแล้วกันนะครับว่ามันแบบใช้งานยังไงบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัว Photography Kit ตัวนี้ครับมันแบบเขาให้อะไรมาให้บ้างนะครับผม ครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับที่ให้มาอยู่ในเซต Photography Kit นะครับก็มีอยู่ 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มที่เคสกันก่อนเลยนะครับผมเคสเจ้าตัวนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลาสติกนะครับผม แต่การใช้งานนะครับ การทำสีการถอดใส่ผมว่ามันค่อนข้างให้ feeling ที่ดีนะครับผม คือมันค่อนข้างใส่ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อใส่เสร็จนะครับ คือมือถือเราดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะฮะ ด้วยการทำสีแบบแบบ metallic แบบด้านเนาะ ก็ช่วยเพิ่มแบบความหรูให้แบบให้ตัวแบบ Xiaomi 14 Ultra เราเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับผมให้ feeling เหมือนแบบการถือกล้องเลยแบบมีการแบบใช้แบบสีเงินด้านตัดกับสีดำเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าตัว grip ตัวนี้เนาะ ครับการใส่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับ มันแบบเป็นแบบ Type C เนาะก็เสียบกับพอร์ตชาร์จของเราได้นะครับผม เนี่ยครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ ตัวเครื่องเขาจะ detect ครับ ตอนนี้ครับ มันก็เท่ากับเราเสียบเจ้าตัวนี้ไป เท่ากับมันชาร์จของมือถือเราไปด้วยเนาะ แต่ความพิเศษของมันคือนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับผม ตอนที่เราแบบเปิดหน้าจออยู่แบบไม่ใช่หน้าจอล็อกนะ เขาก็จะมี pop-up เด้งมาให้เลยนะครับ ว่าเราใส่ตัวด้ามจับกล้องอยู่นะ ก็ตรงนี้ครับเขาจะบอกทั้งเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของเครื่องเรานะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของไอตัว grip ตัวนี้ครับผม อย่างตอนนี้ครับแบตเตอรี่ของตัว grip ของเราก็อยู่ที่ 85% นะครับ กดตกลงได้เลย ข้อดีของมันนะครับ คือตัวนี้ครับมันจะมีแบบการล็อกอยู่นะครับผม ถ้าเราล็อกอยู่นะครับ เราไม่สามารถถอด grip ออกมาได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราปลดล็อกมันปุ๊บ การถอดก็ง่ายมากเลยนะฮะ แนะนำนะครับ ทุกครั้งที่ใส่นะ ก็ให้ล็อกไปก่อนนะครับผม เมื่อล็อกเสร็จนะครับเขาจะมีแถบสีแดงนะครับ โชว์สถานะว่ามันกำลังล็อกกับตัวเครื่องเราอยู่นะ ไม่สามารถถอดออกมาได้ และต่อมานะครับ เราจะเห็นความเปลือยนะครับ ของกรอบกล้องตัวนี้ฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับ มันก็จะเป็นวงแหวนนะครับ ที่ยกตัวกล้องขึ้นมานะฮะ ให้แบบตัวเลนส์มันไม่โดนกับพื้นผิวเวลาพื้นผิวราบที่เราไปวางเนาะนี่ฮะ ก็จะมี2สีด้วยกันนะครับ คือมีสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นสีส้มนะฮะ โดยส่วนตัวนะครับ ที่ผมออกไปใช้งานนี่คือผมชอบสีส้มมากกว่ามากๆเลยนะครับ ก็วิธีการใส่นะครับไม่ยากเลยนะครับ ตัววงแหวนนะครับเขาจะมีจุดตรงนี้นะ แล้วก็ตัวเคสของเราครับจะมีจุดสีแดงตรงนี้นะครับผม เราให้จุดสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวจุดของตัววงแหวนนะครับ มาอยู่ตรงกันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เขาจะมีล็อกนะฮะ เมื่อมันล็อกแล้วครับ เราไม่สามารถถอดออกโดยแบบวิธีการหมุนปกติได้นะครับ ตัวเคสนะครับเขาเท่ตรงที่เขามีปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติเราต้องการถอดวงแหวนออกนะครับ เราต้องกดปุ่มตรงนี้นะ ในการหมุนออกหมุนเข้าอย่างเงี้ยฮะ กดปุ่มปุ๊บถอดออกได้เลย นี่ฮะ ปุ๊บ คือถ้าเราไม่กดปุ่มนะครับ เราไม่สามารถขยับมันได้เลยนะฮะ ถัดมานะครับ เขาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัว วงแหวนนะครับสำหรับเราใส่แบบพวก ND filter นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว ND filter เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ คือเขาจะมีวงแหวนสำหรับใส่ ND filter มาให้อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัว ND filter ทุกคนต้องไปหาซื้อกันมาใส่เองเนาะ ซึ่งขนาด ND filter ที่ต้องซื้อนะครับ ก็อยู่ที่ขนาด 67 มิลลิเมตรนะครับผม ถ้าเราใส่ ND filter นะครับ มันค่อนข้างช่วยยกระดับการถ่ายภาพของเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะฮะ ซึ่งมันแบบช่วยในการแบบสู้แสงแดดได้ดีครับ เพราะ ND filter มันก็เปรียบเสมือนแว่นกันแดดของมือถือเราเนาะ ก็ตรงนี้ครับเขาก็มีมาให้นะ เราก็ไปหาตัว ND filter มาใส่กันได้นะครับ โอเค ถ้าเป็นเซตในนี้ครับที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการที่ผมใส่เซตตัวนี้ครับ กับสีส้มตัวนี้ รู้สึกว่ามันเข้ากัน เวลาออกข้างนอกนะครับ ถือถ่ายนี่แบบเท่มากๆเลยครับเจ้าตัว Xiaomi 14 Ultra รุ่นนี้ ครับผมมาต่อที่การใช้งานเจ้าตัว grip ตัวนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งวิธีการมันก็ง่ายมากเลยนะครับผม อย่างฟังก์ชันแรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสอนที่ฟังก์ชันการเปิดใช้งานด่วนเลยเนาะ เมื่อเราอยู่ในหน้า lock screen แบบนี้นะครับผมเราสามารถนะครับกดปุ่มชัตเตอร์ตัวนี้ครับค้างไว้นะฮะ ตัวนี้ครับเขาจะเข้าสู่โหมดการใช้งานกล้องทันทีเลยนะครับผม ก็เป็นฟังก์ชันที่ง่ายดีนะครับ และก็เร็วสะดวกมากๆดีด้วย ครับผมการกดเบาๆหนึ่งทีนะครับ มันจะเป็นการโฟกัสตัวแบบเนาะนี่ครับ การกดปุ๊บหนึ่งที เขาจะขึ้นสัญลักษณ์โฟกัสมาให้เลยนะฮะ แต่ถ้าต้องการถ่ายนะครับ ต้องกดค้างนะครับ กดค้างจนหน้าจอกระพริบครับ เท่านี้ครับ มันคือการแบบถ่ายภาพแล้วฮะ แล้วก็ปุ่มถัดมานะครับ จะเป็นปุ่มการ record วิดีโอนะครับผม คือถ้าเรากดไปนะครับ มันจะเข้าสู่โหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วเขาจะ record ให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมว่าไอ้สองปุ่มเนี้ยมันก็ค่อนข้างใช้งานง่ายดีนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเห็นคันโยกตรงด้านหน้าตัวนี้เนาะ ตรงนี้นะครับมันใช้ในการซูมนะครับผม ก็เป็นซูมแบบต่อเนื่องนะครับ คือคันโยกก็ค่อนข้างให้ feeling ที่ดีมากๆเลยนะครับผม นี่ฮะ ก็ง่ายกว่าเอามือสัมผัสนะครับ ในการแบบมีคันโยกมาให้แบบนี้นะครับ และต่อมาครับอีกฟังก์ชันหนึ่งของเจ้าตัว grip ตัวนี้ครับเขามีลูกกลิ้งตัวนี้ให้นะ ซึ่งตรงนี้ครับมันดีตรงที่มันแบบเป็นตัวปรับค่า EV นะครับ นี่ฮะสมมุติเราต้องการแบบถ่ายภาพใช่ไหม นี่ฮะ ตัวนี้ครับเขาจะปรับค่า EV ซึ่งตรงนี้ก็เป็นค่าความสว่างเนาะ อยากได้มืดอยากได้สว่างก็สามารถแบบใช้นิ้วชี้นะครับ หมุนตรงนี้เอาได้เลย ก็ให้ feeling ที่มันดีขึ้นเยอะเลยนะครับ มันดีกว่าการที่เราสัมผัสกับหน้าจอไป คือถ้าใครแบบใช้งานมือเดียวฮะ คุณก็ใช้แค่ตรงนี้ครับ ใช้แค่นิ้วชี้นิ้วเดียวก็เอาอยู่แทบทุกแบบฟังก์ชันแล้วนะครับผม จะซูมจะกดชัตเตอร์ จะปรับค่าแสงแบบมันง่ายไปหมดเลยนะครับ ในการใช้งานเจ้าตัว Photography Kit ตัวเนี้ย แต่สำหรับใครนะครับที่ฟังก์ชัน default ที่เขาให้มายังไม่ถูกใจนะครับ เราสามารถไปปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเราเชื่อมเจ้าตัว grip ตัวนี้อยู่ครับ ก็ให้เรากดที่การตั้งค่านะครับ เราไปที่คำว่าตัวเลือกการเชื่อมต่อเพิ่มเติมนะครับผม แล้วหาคำว่าด้ามจับกล้องนะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เราตั้งค่าได้เยอะมากมายเลยนะครับผม อย่างฟังก์ชันเปิดด่วนนะครับ อย่างเมื่อกี้ครับที่ผมใช้ตัวฟังก์ชันกดปุ่มตัวชัตเตอร์ค้างไว้นะครับ ก็เป็นการเปิดกล้องเนาะ คือตรงนี้ผมมองว่าการเปิดกล้องมันค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานแบบด่วนๆมากกว่าเนาะ เพราะบางทีเราเปิดมาเราว่ายังไม่ได้เล็งแบบมันจะถ่ายภาพเลยก็กระจักกระไรอยู่เนาะ ต่อมานะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เราตั้งค่าปุ่มด้ามจับนะครับ ที่บรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็กดไปดูได้เลยนะฮะ นี่ครับ ปุ่มทางลัดนะครับ เจ้าตัวนี้ครับ ปุ่มทางลัดก็คือปุ่มชัตเตอร์เนาะ มันจะมีให้กดค้างครับ คือแบบกดถ่ายรูปเดียว หรือกดค้างเป็นแบบกดถ่ายต่อเนื่อง คือถ้าสมมติเรากดค้างครับ มันจะเก็บแบบรูปรัวๆเลยแบบ 17 รูป 18 รูปขึ้นไปเลย ต่อมานะครับ ตัวคันโยกซูมนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ครับ มันก็จะมี 2 ฟังก์ชันเนาะ อย่างฟังก์ชันแรกครับ ที่มันแบบฟังก์ชันแบบซูมต่อเนื่องใช่ไหมครับ เวลาที่เราโยกอะครับผม นี่ครับ มันจะซูมตั้งแต่ 1.1 1.2 1.3 ไปเลยใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวนี้ครับ มันสามารถเลือกฟังก์ชันได้ 2 แบบนะครับ อย่างเมื่อกี้คือซูมต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นการสลับทางยาวโฟกัสนะครับ นี่ครับ ในการที่เราล็อกระยะเลนส์ สมมติเราอยู่ที่ 1x ใช่ไหมครับผม เราต้องการแบบปรับไป 2x นะครับ แล้วก็โยกคันโยกได้เลย นี่ครับ เมื่อเราโยกคันโยกโฟกัสนะครับผม มันจะปรับไปที่ระยะ 2x นะครับ ปรับไปที่ระยะ 3.2x นะครับ ตามลำดับเนาะ คือมันจะแบบไม่ได้ไล่แบบทศนิยมไปเรื่อยนะครับ มันจะไล่ตามตัวระยะเลนส์เลย ซึ่งใครที่แบบต้องการถ่ายแล้วได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ ในการแบบการซูมเข้าไปนะ ผมว่าการปรับไอตัวคันโยกตามทางยาวโฟกัส ตามทางยาวของตัวเลนส์นะครับ มันก็ค่อนข้างได้ประโยชน์ดีนะครับผม แต่สำหรับใครที่แบบเป็นสายแบบถ่ายวิดีโอนะครับผม ผมว่าการแบบซูมแบบ smooth นะครับ การซูมแบบต่อเนื่องมันก็ค่อนข้างให้ความ smooth ของวิดีโอที่ดีกว่านะครับผม แล้วก็ปุ่มวิดีโอนะครับ เราก็สามารถแบบ custom ได้เยอะเลยเนาะ การเปิดรับแสงสมมุติสีขาววิดีโอนิ่งอะไรเงี้ย พวก stabilize นี่มันสามารถแบบกด custom ที่ตัวปุ่มวิดีโอได้เลย นี่ครับ แล้วก็ตัวแป้นหมุนใช่ไหมครับไอตัวที่ผมปรับ EV ก่อนหน้านี้มันก็สามารถตั้งค่าเป็นอย่างอื่นได้เนาะ พวกช่องรับแสงนะครับ ISO พวกสมดุลสีขาว พวกโฟกัส bokeh อะไรเงี้ย มันสามารถตั้งได้เหมือนกัน ก็ค่อนข้างอิสระนะครับ ในการแบบใช้งาน grip เจ้าตัวนี้ครับ ครับ คลิปในวันนี้ครับเจ้าตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับ แล้วก็ตัว Phone Photography Kit ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่มีคำถามหรือข้อข้องใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาที่ช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อให้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้าถึงผู้ชมได้แบบมากขึ้นเนาะ ก็คลิปในวันนี้ก็น่าจะเท่านี้เลยนะครับ ก็ใช้สมาร์ทโฟนให้สนุกนะครับ Have a good day people นะครับผม บ๊ายบาย